ไปแล้วนะคะเพราะทุกวันนี้เขาใช้
ตอนนี้ก็ถือว่า
นะ
เข้าที่แล้วครับเป็นคลาสสิกได้แล้วฮะครับ
เข้าที่เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้กล้องดิจิตอลกันค่ะ
ครับ ภาพจำนวนมากเนี่ยผมเล่าให้ฟังว่า
เนี่ย
เป็นภาพซึ่งต้อง ภาษากล้องเขาเรียกเป็นภาพ candid
อ่า
นะครับคือเป็นภาพซึ่งผู้ถูกถ่ายเนี่ยจะไม่รู้ตัวต้องเก็บเอาอารมณ์และ feeling นะครับขณะนั้นเนี่ยเอามาให้ได้
อย่างอันนี้ใช่ไหมคะ ไม่รู้ตัว ความรู้สึก ใช่ค่ะ
เช่นในภาพซึ่งแม่คนนี้เขากำลังเลียไอติมให้ลูกแล้วลูกเนี่ยเขายื่นมือมาจะขอกินขณะที่ในมือของแม่เนี่ยก็มีไอติมอีกอันหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อืมค่ะ
หรืออย่างภาพนี้นะครับ
อืม
ก็เป็นภาพซึ่งเจ้าหนูน้อยคนนี้เขาไม่ยอมเดิน
อืมเขาก็โหนตัวเลยนะจูงเลย
นะครับเขาปล่อยให้คนนึงเป็นแม่คนนึงเขาจะไปเป็นน้าเนี่ยนะครับ
อ่า
ก็โหนตัวเงี้ย
หิ้วไปเลยอืม
แล้วสองคนนี้เขาก็จะรีบเดินนะเขาก็ลาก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 ไปเด็กคนนี้ก็หัวเราะสนุกสนานใหญ่ไอ้ภาพอย่างเงี้ยเป็นภาพที่เราต้อง
<laughs> ค่ะก็สนุกเขา ค่ะ
ถ่ายจากระยะไกลภาพนี้ถ่ายยากมากนะครับเพราะว่า
ขี่จักรยานกันเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วย
คือผมประทับใจคือคนเยอรมันเนี่ยเขารวยกับเราหลายเท่าแต่เขาขี่จักรยานกันเยอะมาก
อืม
นะครับนี่ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมประเทศเขารวยกับเรา
ค่ะ
นะครับแล้วที่น่าสนใจคือถ้าเกิดมีลูก
ก็จะพ่วงไปด้วยแบบนี้นะคะ
นะฮะเขาก็จะพ่วงลูกเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยนะแล้วผม
คือไม่มีการเอาลูกเนี่ยมานั่งนะลูกก็ต้องถีบช่วยตัวเองด้วยนะคะต้องถีบด้วยแรงของเขาด้วยเองเหมือนกันอืม
ครับ ครับ ครับครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับแล้วก็อากาศดีๆเราจะเห็นภาพแบบนี้
เต็มไปหมดเลย
เป็นภาพปกติธรรมดาครับคือพ่อแม่เขาจะพาลูกออกมาที่สวนสาธารณะมาอยู่จตุรัสกลางเมืองแล้วมากินไอติมกันเอาลูกขึ้นจักรยานแล้วขี่นะฮะแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ภาพแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าในเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นได้ยาก
เนี่ย อันนี้ก็ดูน่ารักดีนะคะดูอบอุ่น
ครับอันนี้เป็นภาพในสวนสาธารณะอบอุ่น
ในสวนสาธารณะอืม
นะฮะ
เราจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ